โอ้ยตายแล้วนี่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ Are you okay?
Are you OK สบายดีหรือเปล่า
สบายดีหรือเปล่า
โอ้ตายแล้วนี่ไดตอนนี้เราสองคนเนี่ยใส่หน้ากากเข้าหากันตลอดเลยนะคะคุณน้อง
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ามลภาวะเป็นพิษมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นเป็นควันต่างๆนะคะ พี่ก้องรู้ไหมคะว่ามันไม่ใช่แค่ทำให้เรารู้สึก <coughs> อย่างเดียวนะคะ
ไอ
เป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ
โอเคมันไม่เป็นไรเจอกันใหม่
พี่ก้องกลับมาก่อน ที่บอกพี่ก้องนี่นะคะ คือจะบอกพี่ก้องว่าให้ใจเย็นๆอย่าใจร้อน เพราะว่าแขกรับเชิญของเรานะคะ จะมาช่วยทำให้พี่ก้องเนี่ยนะคะ ดับร้อนได้
ผู้ชาย
พูดเฮ้ยรู้ด้วยอ่ะ
อ้าวแล้วเขามากับโรคใช่ไหม
ใช่
โอ้งั้นกลับเหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ก่อน
เพราะมันไม่แข็งแรง
นี่คนนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ สวัสดี
และนี่
นี่เหรอคะ
ครับ
คือสุภาพบุรุษที่จะมาดับไฟในซวงของคุณก้อง
โอ้โห
เป็นไงครับฮอตไหมครับฮอต
ค่ะ
แค่เห็นหน้าก็ไม่แค่
ไหมครับฮอตไหมฮะ ฮอตไหมครับพี่ก้องฮอตไหมครับ
ใกล้
ฮอตไหมครับไม่ได้เจอตั้งนาน
คุณ ไม่ได้ฮอตกูกลัว
ทำไมอ่ะ
มันใกล้มากไป
มีแหม
ใกล้มากไปเหรอ
แค่มีภรรยาแล้วแค่นี้แล้วก็ช่วงนี้เล่นด้วยไม่ได้
มีภรรยาแล้วพี่ก้องคงไม่อยากให้อยู่ใกล้
คุณเป๊กผลิตโชค
เป๊กผลิตเชื้อว้ายเล่นไม่ได้เป๊กผลิตรักละกันครับเฮ้ย
ๆอ๋อสวัสดีค่ะ
เป๊กเปรมณัช
เป๊กเป็นมนัสสิ
ค่ะ เห็นหน้าคุณเป๊กนะคะต้องบอกเลยค่ะว่านี่คือคนที่จริงจังมากกับโครงการไปดับไฟป่าเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่ามีที่มาที่ไปยังไง
พาครับ ก็ย้ายไปโหน่าจะประมาณ 2-3 ปีมาแล้วตั้งแต่ไฟป่าแรกๆที่มันมีข่าวดังๆขึ้นมาอะไรเงี้ย
คุณไปอยู่เชียงใหม่
คือไปพอดีเพราะเรามีธุรกิจที่เชียงใหม่อยู่แล้วเป็นฟาร์มใหญ่ๆเป็นแบรนด์ New Feel Good ก็คือที่ของเราเนี่ยเราก็ไปพัฒนาชุมชนด้วยสร้างวิสาหกิจชุมชนด้วยอะไรเงี้ยฉะนั้นพอเราไปที่ร้านเราไปดูร้านที่แบรนด์ New Feel Good แล้วก็มีคนที่ไปดับไฟป่าพอดีแล้วก็มันเป็นยังไงแล้วก็เห็นความลำบากว่าโหฉะนั้นส่งผลเสียมากบางทีเราเห็นไปอะพี่มันเป็นไฟป่าขึ้นเป็นเส้นอย่างเงี้ย แล้วแบบโหมันลามขนาดนั้นมันไม่ใช่จุฬาไม่ใช่ธรรมศาสตร์แน่นอนไม่น่า
โอ้โห
โอ้ยนั่น
เล่นเลย
ไม่ใช่
รามคำแหง
เล่นเองเนาะ
ใช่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 แล้วคือจะมีเหมือนรถเนี่ยจะออกทุกเช้าที่วันไหนมีไฟป่าแรงๆที่ไหนตอนกลางคืนที่พอเรารู้เส้นตรงนั้นเนี่ยก็จะหาเครื่องพ่นไฟเครื่องเป่าลมเครื่องเป่าลม
คนน้ำ พอโลโม
ต้องเป่าลมออกไปห้าม ตัวใบไม้แห้งติดกันเพราะไม่งั้นไฟมันจะเชื่อมกันได้
โอ
ก็คือต้องยิงเป่าลมออกมาให้แบบไปทั้งเส้นเนี่ยต้องเดินเหมือนทั้งเขาอะไรเงี้ยห้ามใบไม้แห้งติดกันเพราะว่าไฟมันไม่งั้นไฟมันต่อกันได้
้ กระโดดต่อกัน
ไฟมันกระโดดไม่ได้
เราเข้าใจว่าใช้น้ำไม่ใช่คือเอาเครื่องเป่าลมเป่าใบไม้กระจายออกหากัน
ไม่ใช่ น้ำที่จะหาน้ำมาจากไหนแล้วรถไฟทั้งเขามันเป็นไปไม่ได้
มันไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องไม่ให้แยกกัน
แ
ใช่
แย
ล้วปัญหาในการที่คุณไปดับไฟป่าคืออะไร
กกัน
ของมันไม่พอ คือมันหลากหลายชุมชนมากหลากหลายกิ่งอำเภอมากที่ไฟป่าไปส่งผลกระทบกับเขาอ่ะแล้วสุดท้ายใครช่วยอ่ะมันจะล่าช้ามากถ้าเอกชนตอนนั้นพวกเราไม่มารวมกันช่วยแล้วก็ไปกระจายตามพื้นที่ต่างๆเพราะว่าไม่งั้นพอส่งเรื่องไปกว่าจะมาถึงปุ๊บเครื่องต่างๆนะเครื่องพัดลมกว่าจะมาอีกเดือนนึงอ่ะไฟป่าปุ๊บไปวันเดียววันมอดไปหมดแล้ว
โอ้โห ตายแล้ว นี่คุณต้องเอาเครื่องของคุณไปเอง
ต้องเอ็กถึงบอกพอเปิดบัญชีตอนนั้นที่เป็นปัญหาไงพอเปิดบัญชีมาทุกคนคนไทยทุกคนน่ารักมากช่วยกันแบบโอนเงินเข้ามาว่าเรากำลังจะเอาเครื่องเป่าลมนะ เพื่อดับไฟป่าเนี้ยมาช่วยกันอะไรเงี้ยฉะนั้นคนก็ส่งมาเป็นค่าอุปกรณ์เต็มไปหมดเลยแล้วเราก็เอาไปซื้อเลยซื้อจากกรุงเทพแล้วขนมาขึ้นไปเชียงใหม่แล้วก็ขนไปบนรถกระบะที่จะออกทุกเช้าว่าจะไปตรงไหนบ้างที่เกิดไฟป่าเส้นไหนก็เส้นไหนก็กระจายไปทั่วเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนอะไรก็เราก็ส่งอันไหนที่ขาดเราก็ส่งเครื่องจากเชียงใหม่ไปที่แม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ย
เส้นไหนเส้นไหน โอ้โหใจบุญเนาะคุณเป๊กแล้วคุณห่วงอะไรบ้างเกี่ยวกับประเทศไทยตอนนี้คือเรื่องอากาศ PM 2.5
โอ้โหผมว่าคือตอนนี้คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าผลกระทบของเราเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าคนที่อยู่ภาคเหนือเนี่ยเขากระทบชัดๆใช่ไหมบางทีเนี่ยไม่กล้าจะเปิดไม่กล้าจะออกจากบ้านไม่กล้าจะเปิดหน้าต่างประตูเพื่อให้ลมเข้าเลยเพราะว่ามันจะส่งผลต่ออากาศจริงๆแต่ผมว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่ภาคเหนือแล้วมันกระจายไปทั่วประเทศแล้ว
เยอะ ทั้งประเทศทั้งประเทศ
ทั้งเรื่อง PM 2.5 ผมว่าตอนนี้คืออยากจะให้แบบต้อง ระวังตัวแล้วก็มาช่วยกันนิดนึงในเรื่องของธรรมชาติใช่
รถ
ในเรื่องของการแบบ ฝุ่นควันต่างๆในการทำลายธรรมชาติผมว่าจริงๆนะทั้งช่วยปลูกป่าก็ได้จริงๆมันเกี่ยวกับมันเยอะแยะมากมายในการเหมือนแบบโลคาร์บอนเงี้ยจะส่งสิ่งไม่ดีหรือว่าทำลายแบบก๊าซเรือนกระจกเงี้ยผมว่าก็ต้องช่วยกันนิดนึงในเรื่องการแบบพื้นที่สีเขียวของประเทศไทยเรา
เนี่ยแหละค่ะปัญหาของเรื่องของมลภาวะโดยเฉพาะมลพิษทางอากาศนะคะหลายๆคนก็จะมีความรู้สึกกังวลใจว่าเอ๊ะมันจะส่งผลต่อสุขภาพแล้วก็ชีวิตของเรายังไงช่วงหน้านะคะห้ามพลาดค่ะเรามาติดตามกันค่ะวิธีการรับมือกับ PM 2.5 ค่ะ สวัสดีค่ะตอน
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
นี้นะคะเราอยู่
ค่ะสวัสดี
ครับ
กับคุณหมอนิดและคุณหมอสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามคำถามไปแล้วกันค่ะ PM 2.5 เขาบอกว่าจะทำให้เป็นมะเร็งปอดจริงหรือไม่คะ
จริงค่ะ ฟันธง
อื ม
การเกิดมะเร็งมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ความรุนแรงของสารปริมาณสารที่เจอยิ่งถ้าเราเจอเยอะเหมือนสูบบุหรี่จัดอาจจะบอกเป็นเวลาไม่ได้เพราะว่าอย่างมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยอย่างคนสูบบุหรี่บางทีเราจะแบ่งเป็น
ไม่ได้
pack year เช่น30 pack year คือสูบ1ซองเป็นเวลา20ปีก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นของมะเร็งปอดฉะนั้นแต่ว่าเกิดสั้นเกิดยาวอันนี้มันแล้วแต่คนด้วย
แม้เพราะมันแล้วแก่ร่างกายเราบางทีปอดบางคนไม่เหมือนกันนะหมอจริงไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็เลยมีปัญหาไง
มลพิษทางอากาศหรือ PM 2.5 เนี่ยมันจะมีเตือนเราตลอดเวลาเลยว่าเอ๊ะวันนี้เริ่มขึ้นแล้วนะวันนี้สูงนะ
เออ
เราจะรู้หรือว่าสังเกตตัวเองได้ยังไงว่านี่คือสัญญาณที่ต้องระวังแล้วค่ะ
เราอาจจะมีอาการเช่นอยู่ข้างนอกแล้วรู้สึกแสบตาเคืองตา
เนี่ยมาละมาละ
คลายคออะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ หรือบางคนอาจจะถ้ามีโรคประจำตัวเช่นมีหอบมีถุงลมโป่งพองก็จะมีหอบกำเริบ
เขาบอกว่าไอ้มะเร็งปอดเนี่ยถ้าเริ่มเป็นจะไม่ค่อยแสดงอาการต้องเป็นระยะที่3คือมะเร็งนี่มี4ระยะใช่ไหมคุณหมอพอระยะที่3เนี่ยถึงจะเริ่มออกอาการจริงไหมหมอ
ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ถูกต้องค่ะแต่ไม่เสมอไปต้องบอกว่าการเกิดอาการมันขึ้นอยู่กับว่าถ้ามะเร็งนั้นถึงแม้ก้อนเล็กๆแต่ไปอยู่ที่ตำแหน่งที่สำคัญเช่นอยู่ที่หลอดลม
อืม
อยู่ในหลอดลมหลอดลมใหญ่อย่างเงี้ยคนไข้ก็อาจจะมีการไอแล้วก็มีอาการหายใจหอบเหนื่อยได้
อืม
แต่ต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่หลอดลมก้อนเล็กๆแล้วอยู่ปลายๆแล้วก็ไม่มีอาการก็จะไม่มีอาการจะมีอาการเมื่อก้อนโตขึ้นแล้วก็มีการกระจายไปที่อื่นซึ่งก็เป็นระยะ3ระยะ4แล้วอะค่ะ
แล้วเราจะเห็นอาการได้ยังไงนะก็อยากรู้
อาการที่รู้ว่าเอ๊ะอันนี้เสี่ยงแล้ว
ว่า ใช่
อาการของมะเร็งปอดใช่ไหมคะก็คืออาการก็อาจจะมาด้วยมีอาการไอเรื้อรังหรือว่าไอมีเลือดออกแล้วก็มีอาการเหนื่อยเบื่ออาหารน้ำหนักลด
อืม อ๋อ โอ้โห
โอ
ค่ะ
เยอะเหมือนกันแต่ถ้าจำง่ายๆคือถ้าไอมีเลือดออกคือมีแนวโน้มแล้ว
้
ก็ต้องสงสัยแล้วค่ะ
ไอเรื้อรัง
ไอเรื้อรัง
ไอมีเลือดไอเรื้อรังนี่คือไอแบบแห้งๆหรือไอมีเสมหะ
ได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับคุณหมอตายแล้วโรคมันคลุมเครือมากเลยนะ
เออเพราะมันก็คือไอ
ใช่เพราะว่า ฉะนั้นมันถึงจะมีปัญหาว่าบางทีเป็นมะเร็งปอดแล้ววินิจฉัยเป็นโรคอื่นๆเช่นวัณโรคหรืออื่นๆทำให้ค่ะ
แล้วถ้า I love you หมอ
I love you
ต้องบอกกับนิวจิ๋วว่าเลิกนิวจิ๋ว
บอกใครอะบอก
อยากจะให้มีสีสัน
I love you
I love you ใช่เลยจะมาทางนี้ก็ไม่ได้แล้วถูก
คราวนี้ขออนุญาตถามคุณหมอสิทธิ์บ้างดีกว่านะคะว่าอย่างเงี้ยเรามีวิธีการสแกนปอดยังไงบ้างคะให้รู้ว่าอ้าวเนี่ยต้องระวังนะ
เออ เริ่มแรกหมอหมายถึงว่าเริ่มแรกเลยอะ
ครับก็จริงๆมันจะมี คนไข้ประชากรกลุ่มเสี่ยงอยู่นะครับที่อาจจะเหมาะสมที่จะเข้ามาตรวจคัดกรองมะเร็งปอดเราก็จะตรวจด้วย เครื่อง CT สแกนนะครับวิธีการตรวจที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นการตรวจที่ชื่อว่า low dose CT chest นะครับ
โอ้โหครับผม
มันก็จะเป็นการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่ใช้ ขนาดของรังสีที่มันน้อยกว่าปกติ
ข้อดีของการแบบ ทำสแกนหรือการตรวจมะเร็งปอดอะคืออะไร
ก็ในคนไข้กลุ่มเสี่ยงครับก็จะมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเยอะกว่าคนอื่น ถ้าเราสามารถตรวจเจอ ตัวมะเร็งปอดได้ตั้งแต่ระยะ เริ่มแรกเนี่ยโอกาสที่คนไข้จะเสียชีวิตจากมะเร็งปอดก็จะลดลงนะครับ
ปัจจุบันก็ต้องบอกว่าณเบื้องต้นเนี่ยการคัดกรองมะเร็งปอดด้วย Low Dose CT เนี่ย เป็นการสามารถลดอัตราการเสียชีวิตได้แล้ว ก็เป็นการประเมินแบบไม่เจ็บตัว ค่ะ
หมายถึงที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มี
มีค่ะ
เรียกว่าอะไรนะวิธีการอะไรนะหมอ low
Low dose
Low Dose CT
Low dose CT
อย่างกล้องมาทำได้ไหม low dose
ได้ครับ
แต่ว่าถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
CT
ใช่
ก็คือมันจะมีปัจจัยเรื่องของการ ถูกรังสีเอ็กซเรย์นะครับ จริงๆการได้รับรังสีเอ็กซเรย์เนี่ยมันก็เพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งด้วยเห
อ่า
มือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้มีความเสี่ยงเยอะก็ยังไม่จำเป็นต้องตรวจนะครับ
อ๋อมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ
ถูกต้องค่ะคุณหมอ
ครับ
ตายชีวิตคนเรา
คะ แล้วที่จอนั้นคืออะไรคะคุณหมอ
เนี่ยคุณหมอ
อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับที่คนไข้ที่มาทำคัดกรองด้วย low dose CT นะ
เอาคัดกรอง
ครับ
low dose
ของคนไข้คนนี้เนี่ยเราไม่ได้เจอตัวจุดที่สงสัยมะเร็งปอดนะครับ อันนี้เป็นภาพตัดขวางนะครับ เหมือนเอาคนไข้นอนแล้วก็
อ๋อแต่ขวางคือแบบนี้
อ๋อขวาง
ตัดขวาง
เอาขวาง
แล้วก็อันนี้เป็นรูปตัดตาม
ยาว
แนวยาวตามลำตัวนะครับ
อ๋อคุณหมอแล้วเวลาเราตรวจดูได้ไหมเราอยากรู้ว่าอย่างหมอดูผลสแกนจากเอ็กซเรย์เนี่ยที่มันเป็นฝ้าขาวอย่างนี้เราคิดว่าเป็นมะเร็งหรือเป็นโควิดที่มันเป็นลงปอดเรารู้ไหม
จะพอแยกได้นะครับ
อ
ลักษณะที่เป็นเรื่องของการติดเชื้อกับเรื่องของมะเร็งเนี่ยมันก็จะมี
ืม
ลักษณะทาง ภาพรังสีวินิจฉัยที่ใช้แยกกันได้อยู่
เรามองไม่เห็นอะไรในร่างกายเราเลยทั้งป้อดทั้งม้ามทั้งอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นต้องมาตรวจอย่างเดียวถึงออกมาเป็นภาพเอ็กซเรย์ว่าเรามีจุดฝ้าไหมจุดอะไรรูเล็กรูใหญ่
โอ อืม ตรวจบ่อยก็ไม่ได้อีก
ตรวจบ่อยก็ไม่ได้
ตรวจบ่อยก็
ตรวจบ่อยก็ตาย
อีกรังสีอีก
เสี่ยง
จากมะเร็งอีกรังสีอีกนะหมอเนาะหมอมิตร
โอ้ย
10-20 ปีมาเนี้ยมีการรักษาพัฒนาไปเยอะมากนะคะ ก็เลยจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยใครที่เป็นมะเร็งปอดจะเพิ่งจิตตกนะคะการรักษาเนี่ยปัจจุบัน
อืมอืมอืม
สามารถ บางทีรักษาอายุยืนกว่า คน
ปกติ
ปกติอีกคนปกติวันดีคืนดีไปละอันเนี้ยคนรักษามะเร็งยัง
อ๋อ
ใช่บางคนประมาทไปพรุ่งนี้ก็ได้ครับหมอครับ
ค่ะซึ่ง ปัจจุบันก็ต้องบอกว่ามีทั้งยามะเร็งมุ่งเป้าแล้วก็มีทั้ง immunotherapy พวกนี้ฉะนั้นก็การรักษาก็ดีขึ้น
แบบคนอาจจะ
ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะมะเร็งน่ากลัวโรคภัยไข้เจ็บน่ากลัวแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอก่อนที่มันจะลุกลามก็จะสามารถทำให้เราชะลอแล้วก็หายเป็นปกติได้นะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอทั้งสองท่านมากๆเลย
ขอบคุณ
หมอมิตรกับ
นะคะ
หมอนิสและหมอสิสค
หมอสิทธิ์ค่ะ
แต่ว่า
รับ ยังไงครับ
บางคนบอกว่าฉันกลัวมีปัญหากับปอดจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายร่างกายของเราเราก็จะแข็งแรงปอดก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าเราออกกำลังกายปอดของเราแข็งแรงนะคะก็จะทำให้เรามีสุขภาพปอดที่ดีเช่นเดียวกันค่ะช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะคะเพราะว่าเราจะมาบริหารปอดด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ชอบบอกดูไหม
อะไรอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณอุ้มแล้วก็คุณพลอยขออนุญาตเรียกว่าน้องอุ้มแล้วก็น้องพลอยนะคะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ะ
ตอนนี้เราอยู่ตรังนี้รูปร่างหน้าตาเหมือนฟิตเนสเลยนะคะ
บ อ่าฮะ
จริงๆแล้วที่นี่คือห้องอะไรคะ
ที่นี่เป็นห้องฟื้นฟูสมรรถภาพปอดและหัวใจค่ะเอาไว้ใช่ค่ะเอาไว้สำหรับรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านปอดหัวใจและก็หลอดเลือดค่ะ
โอ้ สมรรถภาพพี่ไม่ค่อยดีเลยช่วยพี่ได้ไหม
หมายถึงสมรรถภาพของหัวใจหรือว่าอะไรคะ
ใช่สิคือทั้งหัวใจด้วยปอดพี่รู้สึกว่าร่างกายนั้นพี่เหนื่อยเร็วมากเลยพี่จะสามารถพัฒนาปอดบำรุงปอดพี่ได้ไงบ้างไหม
ได้ค่ะก็คือในที่นี้ก็จะมีเครื่องมือที่สามารถช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนาะแล้วก็จะมีตัว
อื ม
treadmill ค่ะก็คือช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพของปอดกับหัวใจได้
อื
อุ้ยแล้วเครื่องไหน้
มช่วยได
ใช้บ่อยๆบ้างเครื่องไหนใช้บ่อย
อ่า
เครื่องนู้นเลยค่ะใช่
ตวลู่
ๆเครื่องใหัญ่นู้นเหรอคะ
เครื่องเป็นเครื่องอะไรคะ
วิ่งค่ะตัวลู่วิ่ง
เป็น treadmill ค่ะเป็นลู่วิ่งค่ะใช่เอาไว้สำหรับให้ผู้ป่วยเดินออกกำลังกายค่ะ
อ๋อ
โอ
อย่างมากก็จะเดินประมาณ30นาทีขึ้นไป
้ โอ
อ๋อก็คือลู่วิ่งนั่นแหละ
้ อื
ใช่
อ่ะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าอ่ะมีทั้งลู่วิ่งมีอะไรเหมือนคล้ายๆฟิตเนสหมดเลยพี่รู้สึกว่าถ้าพี่ไม่อยากเล่นเครื่องเล่นเหล่านี้
ม
พี่ไม่ชอบอ่ะ พี่จะไปเล่นที่ไหนได้ไหม
ก็จริงๆเราใช้วิธีการฝึกหายใจบริหารปอดแทนด้วยก็ได้ค่ะไม่ต้องใช้เครื่องมือเยอะหรือว่าใช้ออกกำลังกายเบาๆโดยใช้ร่างกายเราเองก็ได้
อ๋อ อ๋อทำที่บ้านก็ได้
ทำที่บ้านก็ได้ค่ะ
อ๋อเหรอยากไหม
ไม่ยากค่ะ
อุ้ยพาไปหน่อยสิป่ะ
ได้เลยค่ะเชิญได้เลย
พี่อยากใช้จังเลยไป
อ๋อเทคนิค
ค่ะ
ไปไป
ในการบริหารปอด
ค่ะ
ใช้เครื่องมือเพราะว่าผมบริหารปอดเองได้
อ่า
อย่างนี้ใช่ไหมคะอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้โห เนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะคนเรานะคะพอห่างจากแฟนตัวเองก็จะคึกคักสดใสสดชื่นแบบนี้เป็นธรรมด
ค่ะ
อันนี้หยอกครับขอโทษนะคุณ
า
ดูมีความสุขมากเลย
ผู้ชม พูดเล่นพอเอาจริงถ้ามาบริหารปอดเนี่ยมันมีความจำเป็นขนาดไหน
ก็จริงๆมันสามารถทำได้ทั้งกับผู้ป่วยแล้วก็บุคคลทั่วไปที่ไม่ป่วยได้เลยค่ะเพราะว่าจะได้ช่วยลดอาการเหนื่อยช่วยให้ความอ่อนล้าเราลดลงเพิ่มสมรรถภาพทางกายเราให้ดีขึ้นด้วย
เมื่อกี้เต้นเมื่อกี้
อ่ะ
หอบแล้วนะเมื่อกี้หอบอยู่ภายในแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะมาลดเหนื่อยกันค่ะจากหอบเมื่อกี้
ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นนะทำยังไงทำยังไง
อันดับแรกนะคะจะใช้หายใจโดยใช้กระบังลมก็คือให้เอามือวางไว้ที่หน้าท้องนะคะหายใจเข้าให้ท้องป่อง
แล้วไม่ต้องหายใจออก
หายใจออกยาวๆท้องแฟบ
เหมือนทำสมาธิเลย
ใช่ประมาณนั้นค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ เวลาทำนะคะทำสัก 3-5 ครั้งติดกันก็ได้ค่ะแล้วก็พักก่อน
พี่ เป็นอะไรไหมเนี่ย พี่เป็นมะเร็งปอดปะเนี่ยพี่ก้อง
แมสอยู่ครับต่อ
ทีนี้เราจะเพิ่มการขยายตัวของทรวงอกด้วยนะคะเมื่อกี้เราหายใจแล้วแขนเราอยู่เฉยๆอันนี้
ขยายตัวของทรวงอก
ใช่ก็คือหายใจ
การขยายตัวของทรวงอกค่ะ ฟังไม่ผิด
อ่ะ ใช่ฉะนั้นคุณผู้ชมที่ต้องการบริหารทรวงอกนะก็มาบริหารกันได้เพิ่มขนาดได้
ไม่นะ
ทรวงอกไม่ใช่หน้าอก <laughs> โอเค ทีนี้หายใจเข้านะคะจังหวะหายใจเข้าให้กางแขนขึ้นหายใจออกเอาแขนลงหายใจเข้า หายใจออก
อ๋อเหมือนทรวงอกตรงนี้มันกลางเนาะ
แค่นี้เองเนาะ
หายใจเข้
วันละกี่ครั้ง
มันกลางตรงเนี้ย
า
คะ
จริงๆก็คือทำได้เรื่อยๆระหว่างวันเลยค่ะ
อ๋อ
และไอ้ที่กระบังลมนี่กี่ครั้ง
ก็เหมือนกันทำติดต่อกันสัก
อ๋อ
ว่างๆก็ทำ
3-5 ครั้งใช่
นั่งดูทีวีก็ทำไปด้วย
ทำได้
เออ
ไปเดินออกกำลังกายก็ทำได้
เอาแต่มันเป็นทั้งเส้นนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทั้งกระบังลมไปถึงทรวงอก
แล้วใช่ค่ะ
ไปตรงไอ้ท้องน้อยด้วยอ่ะ
ใช่
โอ้สองท่าแล้วมีท่าที่สามไหมคะ
แล้ว ก็อันนี้จะเน้นเป็นส่วนเฉพาะส่วนเลยก็คือเอามือไปไว้ตรงนี้ช่วงชายโครง
ท่าที่สาม
ชายโครง
ใช่หายใจเข้าให้ชายโครงมันกางออกหายใจ
เออ
รู้ได้ไงคะ
เข้า มันจะดันให้มันดันมือเราให้กางออกหายใจออกซี่โครงยุบลง หายใจเข้า ขอสัก3 ทีแล้วกันนะคะหายใจออก
โอ้รู้สึกเลยกระบังลมเพอเนาะโอ้ดีเลยโอ้รู้สึกกระบังลมขึ้นเลย
ใช่ค่ะใช่ ฝึกได้เรื่อยๆเลยนะคะ
นี่ง่ายๆทำที่บ้านเลย
ง่ายๆทำได้ที่บ้านค่ะ
เออแต่ทำแล้วมันเริ่มง่วงแล้วเพราะอะไรอ่ะ
อ้าว
แต่ในหนึ่งครั้งไม่ควรเกิน10ครั้งค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้รับออกซิเจนมากเกินไปอาจจะทำให้มีภาวะเวียนศีรษะได้
ใช่ค่ะ
ออกซิเจนเยอะก็ไม่ดีอีก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่น้อยอีกโลกนี้คงอยู่ยากเลย
เออ แต่ช่วยบริหารปอดไงแล้วยังไง
คือเยอะอะไรเยอะไปก็ไม่ดีต้องอยู่ประมาณ
ทุกอย่างต้องสมดุลห้ามมากไปห้ามน้อยไป
เออ แต่นี่คือป้องกันก่อนที่มันจะเกิดมะเร็งปอดขึ้นเสริมภูมิต้านทานของปอดเราประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ให้ปอดแข็งแรง
อ๋อปอดแข็งแรงโดยวิธีนี้ครับ
อ่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะน้องอุ้มกับน้องพลอยค่ะ
ขอบคุณน้องอุ้มครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ซึ่ง
น้องพลอยครับ
ค่ะ
เป็นอะไรนะ
นัก
นัก
ตำแหน่งนู้น
กายภาพบำบัด
กายภาพ
นัก
กายภาพ
นักกายภาพบำบัด
กายภาพบำบัด
นัก
ที่โรงพยาบาล
ใช่
กายภาพ
จุฬาภรณ์
ใช่
นะคะอยู่ข้างๆกับศูนย์ราชการ
ค่ะ
ค่ะ
ท้ายสุดนี้นะคะคุณเป๊กฝากอะไรนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของมลพิษค่ะ
ครับก็ลองมาที่นี่ได้ครับมาเราก็สบายใจนะครับมีน้องๆดูแล ใช่จริงๆก็ดูแลอย่างดีจริงๆถ้ากายภาพบำบัดเกิดปัญหาในปอดก็ได้ร่างกายส่วนอื่นที่โรงพยาบาลนี้ช่วยคุณได้แน่นอนแต่ว่าถ้าในเรื่องของอากาศก็อย่างที่บอกไปวันนี้เราดูความรู้มากมายแล้วถ้าอยากจะให้สุขภาพโอเคจริงๆก็เนี่ยครับมาดูแลสุขภาพตัวเองหมั่นมาเช็คสุขภาพแล้วก็เนี่ยบริหารร่างกายของเราให้เต็มที่ออกกำลังกายไว้ก่อนจะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงได้ก่อนอื่นเลยครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณพี่ใหญ่ครับขอบคุณพี่ก้องครับ
รายการของเรานะคะอยากจะให้คุณผู้ชมทุกคนคนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะผ่านการรับข่าวสารต่างๆจากรายการของเราค่ะ Are you OK
OK
AreYouOK สบายดีหรือเปล่า
สบายดีหรือเปล่าวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฟิตฟิตออกกำลังกายแข็งแรง
คนที่เข้าไปอยู่ในห้องเอ็กซเรย์เยอะๆเนี่ยนะคะ แสงรังสีต่างๆ มันจะทำให้เป็นหมันด้วยจริงไหมคะ
จะเป็นการฉายแสงช่วยผู้ป่วยโรคมะเร็งใช่ไหมครับ เราเห็นตั้งแต่เขาวันแรกเขาเดินเข้ามาเลยครับพี่มีก้อนใหญ่มากก้อนอยู่ตรงคออีก 2 อาทิตย์ครับหลังจากเขาครบคอร์สเนี่ยเขาเดินกลับมาแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเราหายแล้วนะอะไรเงี้ยแบบขอบคุณมากๆนะที่อยู่กับเราจนถึงจบคอร์สอะไรเงี้ย